สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาตอบคำถามกันนะครับ กับคำถามถามว่าเขาไปจากเราแล้วใช่ไหม อ่า โอเค เรามาดูไพ่เลยนะ ไพ่ของผู้หญิง ไพ่ของผู้หญิงเป็นห้าเหรียญ ไพ่ของผู้หญิงเป็นห้าเหรียญคือ จิตใจตัวตัวตัวตนเขาความรู้สึกเขารู้สึกเหมือนตกต่ำ อ่า เหมือน เราก็ไม่ได้หมายความว่ายากจนข้นแค้นอะไรนะ แต่ในเรื่องของความรู้สึกมันเหมือน ห้าเหรียญคือไม่มีโอกาสเข้าไปถึงความสำเร็จ เออ ไม่ได้ดังหวัง ไม่ได้ดังที่ตั้งใจ คือเขาอาจจะ มีความมุ่งหวัง อยากจะเป็นแบบนั้น อยากจะเป็นแบบนี้ แต่ห้าเหรียญบอกว่า มันเข้าไม่ถึงความหวังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราพอเราพอรู้ได้แล้วว่า เขาไปจากเราไหมเป็นคำถามที่มีความรู้สึกว่า มันยังไม่ถึงดังหวัง ยังไม่ดันยังไม่ได้ยังไม่ถึงเป้าหมาย มันไม่สำเร็จมันไม่ได้ดังใจ อ่า เรารู้แล้วว่า ผู้หญิงคนนี้เขารู้สึกแบบนี้นะ รู้สึกเหมือนผิดหวังเล็กๆ อ่า ห้าเหรียญยังไม่ได้ เหตุการณ์ยังไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ แต่ในมุมมองของตัวเขารู้สึกว่ามันเหมือนตกต่ำภาวะจิตใจรู้สึกว่าดิ่ง ห้าเหรียญนะ ทีนี้เรามาดูของฝั่งผู้ชาย ฝั่งผู้ชายเป็น Hermit Hermit เองอ่ะเขาก็ส่องตะเกียงหันมาทางนี้ ก็เป็นลักษณะของการบ่งบอกว่าฉันยังอยู่ทางนี้นะ ยังมีการส่งสัญญาณ มีการ ทักไลน์หากันอยู่ ยังมีการพูดคุยผ่านโซเชียล แต่ตัวอาจจะอยู่ห่างไกลกัน ผู้ชายอาจจะอยู่คนเดียว อ่า แต่ผู้หญิงที่อยู่ทางนี้รู้สึกว่าแหมมันยากจนข้นแค้นเหลือเกิน ใช่ไหม ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เป็นสี่เหรียญ โอเคละคนสองคนนี้ความสัมพันธ์เป็นสี่เหรียญ นั่นหมายถึงว่ามันมีเหตุปัจจัยในเรื่องของ เงินทอง สี่เหรียญเราดูได้เลยว่า มันต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด เพราะฉะนั้นการห่างในลักษณะเนี้ย มันเป็นห่างในเรื่องของ ผลประโยชน์หนึ่งและ เรื่องของทรัพย์สินเงินทองอีกหนึ่ง เรื่องของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือค่าใช้จ่ายครัวเรือน มันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาแน่นอน คือมันต้องกระเบียดกระเสียด กินน้อยใช้น้อย มันทำให้รู้สึกแบบว่า โอ๊ย เงินก็ไม่ค่อยจะมี แถมคนรักก็อยู่ไกล แล้วยิ่งแบบว่า นานๆคุยกันทีมันเหมือนรู้สึกว่าเขามีภาระที่ต้องรับผิดชอบ แล้วแล้วเหมือนกับ เฮ้ย เราถูกทิ้งอยู่หรือเปล่า คำถามนี้มัน เขาจากเราไปแล้วใช่ไหม นักเรียนนักศึกษาต้องพิจารณาให้ดูดูดีๆว่าเหตุและผล มันมีซ่อนอยู่ในความหมายของคำถามนี้ไหม เขาจากเราไปแล้วใช่ไหม มันเป็นคำถามที่ว่ามันยังไม่ได้จากไปหรอกมันแค่ข้อมูลขาดหายไปหรือห่างจากการติดต่อดูจาก Hermit แล้วนานๆจะติดต่อมาทีหนึ่ง อ่าเลยทำให้รู้สึกผู้หญิงรู้สึกว่าถูกโดดเดี่ยวถูกทิ้งเห็นไหมห้าเหรียญโดดเดี่ยวถูกทิ้งไม่มีใครสนใจไม่มีอะไรใยดี อ่าแต่ในอีกมุมมองของ Hermit ใน Hermit นี้อยู่คนเดียวอยู่แบบเหงาๆแต่มีภารกิจที่ต้องทำ ยังมีการส่งสัญญาณให้ ให้เห็นอยู่ว่าฉันยังอยู่นะยังมีตัวตนอยู่นะ โอเคเรามาดูในเรื่องของผู้ชายเปิดเสริมไพ่เสริมเป็น สิบไม้ สิบไม้คืออะไรเขาก็ยังมีภาระมีความรับผิดชอบอยู่นะ คือเขาอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ คือถ้าเรามองจากมุมมองเนี้ยใน Hermit Hermit ยังทำงานหนักอยู่นะ อ่ายังทำงานหนักยังไม่มีเรื่องของคนบุคคลที่สามหรือมีการที่จะนอกใจแต่ภาวะตอนเนี้ย เขาก็อยู่คนเดียวเขาก็เปลี่ยวเขาก็เหงา แต่เขาก็ทำงานหนักมุมานะลุยอยู่คนเดียว ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นแล้ว มุ่งหน้ามุ่งตามุ่งตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวเลย ในส่วนของผู้หญิง ไพ่ขยายเป็นสองเหรียญ คือเงินมันเริ่มฝืด เออ รายจ่ายมันเยอะสองเหรียญอาจจะต้องทำงานหลายอย่างเพราะฉะนั้น ในความรู้สึกเราเข้าใจแล้วว่าผู้หญิงอาการเหมือนถูกทิ้งไงเพราะว่าเขาต้องมีภาระที่ต้องรับผิดชอบอาจจะมีลูกด้วยในในความหมายนี้เขาอาจจะมีลูกด้วยนะซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกเราว่าเขามีภาระอะไรดูจากไพ่แล้วก็เหมือนต้องมีเด็ก มีเด็กมีลูกด้วยแล้วก็ต้องรับผิดชอบค่ากินค่าใช้ค่าอะไรต้องหมุนเงินทำให้รู้สึกว่า นักเรียนนักศึกษาฟังนะเวลาคนเราเหนื่อยมากๆแล้วมันไม่มีคนช่วยมันจะรู้สึกแบบ เฮ้ยอะไรวะทำไมเราถูกทิ้งเนี่ยอารมณ์มันจะมันมาเงี้ยจึงเป็นที่มาของคำถามว่าเขาจากไปแล้วใช่ไหมมันเป็นการเหมือน คำถามเชิงประชดประชัน เออว่าฉันเหนื่อยเนี่ยฉันเหนื่อยอยู่คนเดียวเธออยู่ไกลมากฉันไม่รู้เธอไม่เห็นว่าเธอทำอะไรอยู่ ก็เลยคิดไปต่างๆนานาทั้งๆที่ผู้ชายเองทาง Hermit Hermit ก็มีสัญญาณการติดต่อมาแต่ด้วยว่า อาจจะช่วงเวลาที่ต่างกัน ใช่ไหมอาจจะอยู่ห่างกันอยู่ต่างถิ่นแดนไกลช่วงเวลาห่างกันเพราะการติดต่อสื่อสารมันต้องมี ตะขุกตะขักบ้างเอออาจจะรอบเวลาการการสื่อสารที่อาจจะไม่ตรงกันแต่อาจมีแหละมีส่งข่าวคราวมาบ้างแต่ด้วยตัวสิบไม้เองอ่ะมันคือทำงานแบบไม่ได้สนใจอะไรอ่ะอยากจะทำงานอย่างเดียว นะนึกถึงนึกถึงสภาวะคนที่ทำงานอย่างเดียวมันไม่มีเวลาจะมาจับโทรศัพท์หรือว่า ว่างจะต้องมาแชทอ่าเพราะละเรามองอีกในอีกมุมมองหนึ่งคือ Hermit อยู่ในที่ที่มันไม่มีสัญญาณอยู่ที่ที่ห่างไกลจากการติดต่อสื่อสารอ่านักเรียนนักศึกษาลองพิจารณาดูตามนี้นะ ดูจากสภาพแวดล้อม Hermit มันเป็นที่หนาวเย็น เห็นไหมมันไร้ห่างบ้านผู้คนพวกเพราะฉะนั้นสถานที่แบบเนี้ย การที่เราจะแชทหาใครสักคนหรือโทรหามันมันยากลำบาก มันยากต่อการติดต่อสื่อสาร พอทางฝ่ายผู้หญิง ที่เป็นห้าเหรียญแล้วมีสองเหรียญมาเข้ามาอีก อ่าเขาก็เฝ้ารอเมื่อไหร่จะติดต่อมาติดต่อมาจากเจ็ดวันสิบวันอย่างเงี้ยสิบห้าวันมันก็ทำรู้สึกว่าเฮ้ยเราถูกทิ้งแล้วใช่ไหม ใช่ไหมนักเรียนนักศึกษาดูตามนี้นะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของความสัมพันธ์ ไพ่ขยายความสัมพันธ์เป็นหกดาบ หกดาบในที่นี้คือความรับผิดชอบหน้าที่ความรับผิดชอบเพราะฉะนั้น เขายังไม่จากไปหรอกเพียงแต่ว่าเขาไปหางานหาเงินแล้วเดี๋ยวเขาอาจจะมีการถ้าเขาอยู่ได้โอเคแล้วเขาอาจจะรับไปอยู่ด้วยก็ได้เพราะว่าหกดาบมันเป็นต่างถิ่นแดนไกล อาจจะหมายถึงต่างประเทศ แล้วก็อีกความหมายคืออาจจะลงเรือลำเดียวกันเพราะฉะนั้น ลักษณะของไพ่ มีผู้ชายพายเรือแล้วมีผู้หญิงกับเด็กผู้หญิงนั่งมาด้วยเพราะฉะนั้น เขายังไม่จากไปไหน เมื่อเขาประสบความสำเร็จแต่อีกยังเมื่อไหร่ไม่รู้นะเมื่อประสบความสำเร็จเขาจะกลับมารับแน่นอน ซึ่ง ระยะเวลาใน timing เราก็ตีให้ประมาณสักหนึ่งปียาวๆไม่เกินอย่างนี้หกเดือนอย่างเงี้ย ปลายทางเขากลับมารับถ้าเขามีพร้อมแล้ว มีเขาเรียกว่าเมื่อศักยภาพเขาพร้อมมีเงินพอพอได้มีที่อยู่ขยับขยายอะไรดีดีแล้วเขาอาจจะกลับมารับเอาเราไปอยู่ด้วย อ่าเราก็ไม่แน่ใจนะว่า ไพ่ใบนี้อาจจะผู้ชายจะเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า ใช่ไหมเพราะว่าดูจากระยะทางความห่างไกลดูจากสถานที่แล้วว่า มันน่าจะ การติดต่อค่อนข้างจะยากนิดหนึ่ง อ่าแล้วผู้ชายก็อาจจะมีลูกกับผู้หญิงคนนี้แล้วแล้วผู้หญิงพอเหนื่อยพอรับผิดชอบเยอะๆเข้า มันมีความระยะเวลาของความห่างไกลเข้ามามันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยฉันอยู่คนเดียวฉันสู้ สู้อยู่คนเดียวหรือเปล่าหรือว่าทำไปเพื่ออะไรทำเพื่อเพราะฉะนั้นมันจะมีคำถามมากมายในเกิดขึ้นแต่คำถามที่กลั่นกรองมาแล้วคือ เขาอยู่คนเดียวใช่ไหมเขาทิ้งเราไปแล้วใช่ไหมฉันต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยเหตุการณ์คำถามมันจะเป็นลักษณะนี้ แต่ในไพ่ความสัมพันธ์นี่แหละมันบ่งบอกว่าสี่เหรียญ สี่เหรียญมันมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนิดหนึ่งอ่าไม่ได้มีปัญหามือที่สามเลยเรื่องของเงินแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่สี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญจนไปถึงเดินทางไปถึงสิบเหรียญ อ่ะ หกดาบ หกดาบมาถึงแน่นอนคือเขาจะกลับมารับเราไปอยู่ด้วยแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเพิ่งจะสี่เหรียญนะในเรื่องของการเงินเรื่องของค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บเงินเก็บทองนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าตีไพ่เนี่ยว่าระยะเวลาห่างกันเท่าไหร่ห่างกันไหมกว่าเขาจะมาตีง่ายๆว่าหกเดือนก่อน อ่าเพราะตอนนี้มันสี่เหรียญใช่ไหมล่ะกว่าจะเดินทางไปถึงสิบเหรียญว่าพร้อมก็อีกหกใบ ก็ตีว่าเป็นใบละเดือน อ่าโดยประมาณนี้คร่าวๆ จบแล้วนะครับนักเรียนนักศึกษาอ่าการอ่านดวงเราจะอ่านประมาณนี้นะ ลองดูนะครับขอบคุณสำหรับคำถามที่ส่งมานะ อ่านักเรียนนักศึกษา ก็จะได้ประโยชน์จากการอ่านไพ่ประมาณนี้แล้วก็มาฝึกอ่านไพ่จากเคสที่เราส่งมาให้ โอเคนะครับขอบคุณมากสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาชมกันนะ โอเคใครมีปัญหาเรื่องการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ